ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกด Like กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เกาลัดอยู่ที่ เรือใบ <laughs> กำลังกำลังจะขึ้นเรือใบเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เขาใส่ ให้ก่อน อ๋อ อันนี้
ก็ล็อก
ล็อกอันนี้ไว้ ต้องทำการล็อกก่อนนะคะ คือจะบอก จะลงเรือยังไง
ขึ้นได้เดี๋ยว ขึ้นแล้วขึ้นด้านข้าง
ขึ้นด้านข้าง
ขึ้นด้านข้าง เดี๋ยวขึ้นมาแล้วมานั่งข้างบนนี้ ก้าวขึ้นมาเลย
เฮ้ย มันติดลมที่ โอเค ค่ะ นี้
นั่งนั่งข้างล่างเลย
นั่งข้างล่าง
ยี่สิบ
อันนี้เหมือนเต่าอะ อันนี้เหมือนเต่ามาก
อ่า
ค่ะก็นาทีนี้นะคะก็พี่เขาก็ พาไปล่องเรือนะคะก็เทคนิคการล่องเรือมันก็ยากมากเลยนะเรือใบเนี้ยถ้าเกิดเราไม่หัด หรือทำไม่เป็นนะหัวฟาดนะคะก็ต้องมีวิธีด้วยแล้วก็ถ้าเกิดจะเล่นแบบอันนั้นเขาเรียกอะไรนะคะพี่
reserve
windsurf อ่ะ ก็จะยากกว่าอีกก็คือถ้าอันนี้เล่นไม่เป็นก็อย่าไปเล่น windsurf อะไรประมาณนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวนะจะขึ้นยังไงคะพี่เนี่ย
เวลาขึ้นเอาคนนั่งก่อนแล้วขาขึ้น
เอาคนนั่งก่อน
อ่าคนนั่ง ก่อน
หัวติด เดี๋ยว <laughs> ลงมาได้ นี้นะคะก็แล้วก็มาเล่นเรือใบลองเรือใบนะคะว่ามันเป็นยังไงนะ มันก็เป็นกีฬาทางน้ำอย่างหนึ่งนะที่สนุกนะแล้วก็คนที่แบบ อยากออกกำลังกายหรืออยากแบบว่ามีกิจกรรมยามว่างเนี่ยก็สามารถมาได้นะ ที่ตรงนี้นะ ที่ที่ตรงนี้ชื่ออะไรนะ
อ่าศูนย์กีฬาทางน้ำบึงหนองบอน
อ่าศูนย์กีฬาทางน้ำอะไรนะ
บึงหนองบอน
บึงหนองบอนนะคะที่ศู กีฬาทางน้ำบึงหนองบอนนะคะ ก็สามารถมาเล่นได้นะคะ ตรงนี้ก็เขาก็เปิดมีทั้งวิ่งปั่นจักรยานแล้วก็แบบเล่นมาเล่นกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็แล้วก็ขอลากับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ไปละ <laughs>